เมืองไทเป ไต้หวัน เมืองที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการเดินทาง โดยเฉพาะรถเมล์ที่เป็นขนส่งมวลชนหลักที่ผู้คนนิยมใช้บริการเป็นอย่างมาก จึงมีการจัดการจุดบริการจอดรถเมล์หรือป้ายรถเมล์อย่างเป็นระบบ เราไปดูกันครับว่าที่เมืองไทเป ไต้หวัน เขาจัดการกับจุดบริการจอดรถเมล์หรือป้ายรถเมล์อย่างไร อย่างแรกนะครับ ป้ายรถเมล์ของที่นี่จะมีป้ายบอกทางที่อยู่ในระดับสายตา ไม่ต้องเงยหน้ามองให้เมื่อยคอ
สมมุติว่าผมจะไปที่ไบเหมิน station สถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ เจ็ดห้าเจ็ด เอ็ม อาร์ ที ไบเหมิน station หมายเลขหกนะฮะ หมายเลขหกมีนะครับตรงนี้นะครับ
อย่างที่สองแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าฝั่งที่เรายืนอยู่จะเป็นฝั่งที่เป็นจุดหมายปลายทาง
เห็นนะครับที่หน้ารถก็จะมีป้ายไฟที่มีลูกศรชี้ว่ารถคันนี้เนี่ยวิ่งมาจากต้นทางที่ไหน แล้วก็จะไปจบที่ไหนที่ปลายทางนะครับ
ป้ายรถเมล์ที่เมืองไทเปมีหลายแบบนะครับ แต่ทุกแบบจะมีเส้นทางเดินรถ และแผนภาพสายรถเมล์ที่มีเลขสายรถเมล์ตัวใหญ่ๆ พร้อมกำกับด้วยชื่อสาย ชื่อต้นสาย ชื่อปลายทางของรถเมล์สายนั้นๆ นอกจากนี้ป้ายรถเมล์ที่เมืองไทเป ยังมีป้ายไฟที่บอกว่ารถแต่ละสายจะเดินทางมาถึงอีกในกี่นาที เห็นไหมครับ ว่าถ้าเราจัดการป้ายรถเมล์ให้ดี การเดินทางก็สะดวกสบาย และผู้คนก็นิยมมาใช้รถสาธารณะ อย่างที่เช่น